สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาดักหนูนะครับ เตรียมกับดักมา ยี่สิบ อัน เหยื่อขี้ใต้ของเราเหมือนเดิมนะครับ นี่เจอขุยสวยๆเลยครับ ขุยหนูพุกนะครับเนี่ย ตัวก็สวยอยู่นะ ขุยแบบนี้ มีตัวอยู่ครับ ดินสดๆเลย ดินสดๆขุยใหม่ๆเลยครับ นี่ เรียบร้อยครับหนึ่งอัน เจอขุยใหญ่ขุยสวยอีกหนึ่งอันนะครับ ดักเลย วันนี้เจอแต่หนูขุยสวยๆนะท่านผู้ชม นี่คืนนี้เราต้องมายามด้วยกันนะครับ ดักเลยครับ นี่ได้อีกหนึ่งอันครับ หมานๆครับหมานๆเรียบร้อย ไปดูกันต่อครับ อีกหนึ่งขุยครับ นี่ท่านผู้ชม ดินสดๆเลยนะครับ ไม่รู้มีตัวหรือเปล่านะอันนี้ ขุยมันน้อยเหลือเกินเลย ลองดูครับ เอาวางเลย ไม่ลองไม่รู้ แต่ดินมันยังสดอยู่นะ เรียบร้อยอีกหนึ่งอันครับ นี่ตรงนี้อีกหนึ่งขุยครับ รอยกัดหญ้าอยู่นี่ครับ นี่รอยกัดหญ้ายังสดๆอยู่เลยนะ ดูนี้ นี่ครับสวยๆเลย ดักครับ ดักปากรูเลยเราอะ ดักปากรูเลยรอยกัดหญ้าสดๆอย่างนี้ เริ่มหาที่ดักยากแล้วนะครับ หนู เขาเริ่มทำนาปังกันแล้วครับเริ่มปล่อยน้ำเข้านากันแล้ว น้ำท่วมรูมันหมดแล้วครับ นี่เรียบร้อยครับ สามทุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมเรามายามกับดักหนูด้วยกันครับ อันนี้ไม่ดีดขุยสวยๆเลย อืมรอเขาแล้วหนึ่งตัว หนูพุก หนูพุกครับ นี่ หนูพุกไซรุ่น หนูพุกน้อยครับแต้มแรก อ้าวลงไป มีสามอัน อยู่ไหนกันวะ หนึ่งตัว หนูพุกอีกหนึ่งตัวครับ นี่นอนอยู่นี่ ตัวเท่าๆกันเลย นี่ครับ ตัวเท่าไอ้ตัวแรกเลย อ้าว แต้มที่สองเราครับ ทางออก สามอัน ตรงนี้มีสองอัน กับเราอยู่ตรงไหนวะ นี่อันนึง ไม่ดีด ฝั่งนู้นอันนึง อุ๊ยอุ๊ย โอ้ หนูพุก นี่พุกไซส์สวยครับ นี่ท่านผู้ชม ผมก็ว่าทำไมสายตึงๆ นี่ครับ พุกไซส์สวยเลยตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับ อืมติดกลางตัวเลย นี่ไซส์สวยอีกหนึ่งแต้มครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ โอ้เสียงข้างหลังดีดอีกแล้วท่านผู้ชม เสียงข้างหลังดีดครับ หนูพุก เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน เสียงอยู่นะครับ เสียงหนูร้องข้างหลัง เดี๋ยวผมดักอันนี้ไว้ก่อน เสียงดีดตามหลังเลย หมานครับ หมานหมานละคืนนี้ โอเค เราไปดูไอ้ตัวนู้นด้วยกันครับ เสียงมันเฉียงไปทางนี้นะ นี่ ตรงนี้ โอ้โหที่เราได้ที่เดิมเลย เมื่อกี้เราก็ได้นะครับตรงนี้ นี่ครับ นี่ เมื่อกี้เราก็ได้ตรงนี้ไปนะ <laughs> ตัวเท่าๆกันเลยครับ อ้าว นี่ลงไปครับ โอ้โห หนูพุกใหญ่ครับ นี่ นอนอยู่นี่ หนูพุกไซส์สวย นี่ครับ นี่หนึ่งแต้ม ไซส์สวยครับ เอาลงไป อืมเรียบร้อยครับ นี่ธงขาวเรา มีอันนึงนะครับตรงนี้ อยู่ตรงไหนเนี่ยกับเรา โอ้โห มีตัว มีตัวครับ นี่ใสสวยด้วย เอาออกมา นี่ ใสสวยด้วยครับพุกรุ่นรุ่น อ้าวลงไป หมาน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  อืมมีหนูมีหนู มดกินเลยตัวนี้ มดกินเลยครับ ขอมดออกก่อน มดกิน พุกไซส์รุ่นๆครับ นี่อีกหนึ่งแต้ม <laughs> อ๋อตามหัวคะน้าเล็กๆนี่ติดดีจังเลย แต่ตัวไม่ค่อยโตนะครับ เป็นหนูพุกไซส์รุ่นๆซะ โอเคครับ เล็กใหญ่แล้วเอาหมด ขอให้ได้ตัว ไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่แล้วเอาหมดครับ หมดแล้วมือผมอะหมดง่าม เดี๋ยวมันก็ไป มันมากินหนู โอ้โหลอกแล้ว พุกไซส์สวยครับ นี่ ปากรูเลยครับ นี่ครับ นอนอยู่นี่ โอ้โห ผมดักให้ดูด้วยนะเนี่ย รูนี้ผมจำได้ รูเนี้ยผมดักให้ดูตอนต้นคลิปเลย นี่ครับไซส์สวยเลย ผมดักให้ดูเห็นเห็นเลยนะ รูเนี้ย ย้อนไปดูต้นคลิปจะนึกออกเลย เอาดักไว้ต่อ ปากรูของเรา ไอ้รูที่ผมบอกว่ามีรอยกัดหญ้าสดๆนะครับ รูเนี้ย เรียบร้อย อ้าว มีตัว อันนี้มีตัวครับ อืม พุก พุกครับ นี่ มาอีกหนึ่งแต้ม เมื่อกี้ผมเดินไป หนูกำลังจะออกจากปากรูเลยนะ เราดักไว้ปากรู ออกดึกครับหนู เดี๋ยวเขาย้อนไปดูใหม่ เดินมาไกลแล้วเหมือนกัน ไม่รู้มันกระดะเราเข้าไปในรูอีกหรือเปล่า เห็นมันโผล่หัวยึกยึกยืออยู่ปากรู เสียงมันขู่ผมด้วย หวงรูมัน อืม อืมใช้สวยด้วยนะ ครับ นี่ ผมดักแบบไม่ได้ใช้เหยื่อไว้นะ อันนี้ ผมดักเป็นกระเดื่องให้มันวิ่งชนเฉยๆ นี่ใช้สวยครับ เดี๋ยวผมเตรียมเหยื่อมาใส่ละ ใส่เหยื่อไปเลย เป็นไงเนี่ย ทำมาสี่อันนะ หนูติดกับ หนูติดกับครับ ลากกลับแล้วเข้าไปในรู นี่ท่านผู้ชม นี่นี่ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ เหยื่อเรา เหยื่อเราวางอยู่นี่นะ นู่นฮะ ผมก็ว่ามันขู่อะไร อู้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  นู่นครับ ติดอยู่ในรูนู่น ติดขานะครับ โอ้โห มันเกาะแน่นเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลวมแล้ว หลวมแล้ว หลวมแล้ว หลวมแล้วครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วท่านผู้ชม นี่ใสสวยด้วย เฮ้ย นี่นี่ใสสวยด้วยครับ ตกใจหมดเลย นี่ใช้สวยเลย นี่ครับ โอ้โห กัดกัดกัด โอ้โห อืม ผมดักให้ดูด้วยนะ ขุยเนี้ย ต้นคลิปท่านผู้ชมจะเห็นผมดักเลย อันนี้ อึบ ดักไว้ ดักไว้ อืม ผมก็นึกว่ามันกำลังจะออกจากรูที่ไหนได้ มันลากกลับผมเข้าไปในรูเนาะ ติดขาครับ อ้าว เรียบร้อย นี่ครับ นี่ สายสวยเลย หนูพุกครับ ติดขาและลากเข้ารูเลย <laughs> นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่สรุปหนูด้วยกันครับ ว่าได้กี่ตัว ได้หลายตัวอยู่ นี่ครับ ได้เยอะ ได้เยอะ ไป เดี๋ยวผมไปเทให้ดูครับ ได้เยอะครับ เดี๋ยวผมเทให้ดู ได้หลายตัวอยู่ อืม เดี๋ยวผมเตรียมสำรองมา เหลืออันนึง นี่ หนึ่งตัว ใช้สวยนะครับ หนูเราคืนนี้ <laughs> นี่ สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว หูได้เยอะเนี่ย <laughs> สิบกว่าตัวนะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดตัว โอ้ผมว่าไม่ค่อยได้หนูเนี่ยยังได้หนูตั้งสิบเอ็ดตัว นี่ไซส์สวยด้วยครับ <laughs> สิบเอ็ดตัวของเรา ไซส์สวยเลย อืม ได้หนูที่เราดักให้ดูต้นต้นคลิปอยู่ สองสาม ตัวนะครับท่านผู้ชมถ้าย้อนไปดูต้นคลิปจะเห็นผมดักเลย นี่ครับ สิบเอ็ด ตัวพรุ่งนี้เช้าจะได้กี่ตัว เรามาลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานทำมาหากิน Channel นะครับสำหรับคืนนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ